สวัสดีครับอยู่กับผม Mimic Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft นะครับ อันนี้เปิดคลิปเป็นครั้งที่2เพราะว่าผมลืมกดอัด เล่นไปนานมากอะลืมกดอัด โอ้โห เซ็งเลย โอเค กับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ ท่านผู้ชมได้ ทราบเนาะ สิ่งแรกก็คือครัวนี่ ผมเซ็งมากเลย ผมลืมกดอัด ผมสร้างครัวไว้แล้วนี่ จะมีเตาปิ้งตรงนี้1อัน แล้วก็ ไอ้ตรงนี้คือ ที่ทำน้ำเนี่ย เป็นโต๊ะทำสมูทตี้เนาะ แล้วมันต้องใช้แบตเตอรี่ด้วย ผมก็เลย ผมกินไปแล้วแหละแก้วนึง แล้วก็ไม่ได้กดอัดไว้ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะกับข้าวนี่ ผมทำกับข้าวทิ้งไว้อย่างหนึ่ง โอเค เมนูก็มีอยู่เท่านี้เนาะ มีอยู่5อย่าง นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหีบไว้ใส่พวก วัตถุดิบทำกับข้าว เซ็งมากเลยอ่ะ ผม ลืมกดอัดได้ไงไม่รู้เนี่ย เล่นไปตั้งนาน กินก่อน กินไปทั้งถ้วยเลย เนี่ยแล้วผมก็ฟาร์มไม้ฟาร์ม อะไรต่ออะไรไว้เนี่ยเต็มไปหมดเลย เจอทั้งหมูทั้งเนี่ยหมูผมไปฆ่าดูดิ หนังมี20แล้วเนี่ย หนังหมู ไอ้หน้าหนังหมู เนี่ยแล้วผมก็ขยายแพแล้วแพเราอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็น ที่ทิ้งสมอเก่าเนาะผมก็ปิดไปแล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ขยายแพมาทางนี้ ดูดิ โอ้โหเซ็งจัดเลย วิข้างหน้ามีเกาะใหญ่แวะปะล่ะ แวะดีไหมเนี่ยหน้าแวะวะ แล้วก็ผมกำลังจะทำไอ้ตรงเนี้ยคือจุดกึ่งกลางของแพแล้วเนาะเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวผมเอาสีแดงมาป้ายไปดีกว่า กึ่งกลางเรือนี่ผมจะทาเป็นสีแดงไว้เนาะ ทายังไงวะ กด V เหรอ What อ๋อนี่เลือกสีโอ้ ยังไงนะ สีแดงไง นี่ไงแดง อ๋อมันเลือกลายได้ด้วยเหรอ เราเอาลายนี้นี่ทาไป เฮ้ยอ่ะ จอด เก็บพายเดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจเกาะต่อเนาะ เดี๋ยวเราถมตรงนี้ก่อน เดี๋ยวฉลามมันจะได้ กัดไม่ได้เนาะ เอาเป็นไม้เรียบ ก็ ต่อมาต่อสวย สวยงาม ติดตะปูนะเอาเหล็กหมด เหล็กเหล็กเหล็ก เหล็ก แคปเหล็กกับ scrap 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 สร้างเป็นตะปูโอเค ต่อเข้าไป โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ก็แข็งแกร่ง เหลือตรงนี้วะ ต่อไปก่อนแล้วกัน โอเคหมดพลาสติกหมด ลุย วัด สำรวจเกาะ ที่เกาะนี้ ไม่คุ้นเลยเว้ย ฟาร์มไม้เดี๋ยวไม่อยากฟาร์มไม้แล้วอะ ไม้เราเยอะมาก ไม่ฟาร์มแล้วกันเอาเบอร์รี่ไป นี่เกาะอะไรเนี่ย ไม่คุ้นเลย อ๋อทางขึ้นอยู่นี่เหรอ ปีนป่ายปีนผา ปึ๊บ นี่อ่ะปึ๊บปึ๊บโอเค ชึบชึบชึบ อ๋อ นี่ไงบนยอดอยู่นี่มีพลาสติกอยู่ ใช่ไหมอันนี้ไงกล่อง โอ้ ของดี สับปะรดเอาไปกินเล่น รอบๆมันเป็นอ่าวใหญ่เว้ย โอ้ก็จะฟาร์มหมด ลงไปเก็บเบอร์รี่ก่อน red berry ปึ๊บไม่รู้ไว้ทำอะไร มันก็คือเบอร์รี่ไว้กินนั่นแหละแต่แบบหมายถึงว่าอาหารนะ ไม่รู้มันทำอาหารอะไรกินได้เนาะ โดดน้ำ จ๋อม ว้า ไม่มีหมูป่าเลยเหรอ ดีจัง เฮ้ยนี่ไงดิน ฟาร์มดินฟาร์มดินฟาร์มดินฟาร์มเห็ด เห็ด เอ้าถ้ำทะลุมาไหนเนี่ย อ๋อมาข้างหลัง ข้างหลังไหนวะ <laughs> อ๋อข้าง งงเว้ยงงเกาะ เกาะมันไม่ได้แบบเป็นเกาะเดียวอ่ะมันเป็นเกาะเล็กๆมันรวมกันนะ ตั้งมันแล้วกัน มีหมูป่ามันเนี่ย ต้องมีดิหมูป่า เฮ้ยนี่ไง ยา ไปไหนละ ลูก หลบ ไม่เงียแทง หลบ ต้องไปหาทางที่มันหัวโขกได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคนี่นี่นี่เดี๋ยวล่อมันมาชนตรงนี้ ลูก สาม ไม่เงียแทง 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 หมูป่ามันจะไถเท้า3 ทีก่อนมันถึงวิ่งเนาะ ก็ วิสองหมู What สองหมูดูโอเฮ้ย อ้าว เอาไงดีวะ อ้าวเหลือตัวเดียวแล้วอุ๊สองตัวนี่ว่ะ โอ้ โห หายละ วัด คน โอ้เอ้ยโอ้เสียบหมูเสียบ ลงน้ำเลย เอา มาดิ โอ้ย วัด เอา หมูหนี เอาหมูมันไม่ลงน้ำเหรอ อ้าวแทงฟรีอีสปอร์ตอย่างนี้ก็แทงฟรีอีสปอร์ต ได้คลิกแล้ว หมูมันไม่ลงน้ำ ฮัลโหลไปไหนแล้วอีกตัวหนึ่ง โหลไปไหนแล้ว อ๋อกลับไปนู่นเลยเว้ย ไหนมาลองดูดิ หลบก่อนลองลงน้ำดู ว่ามันจะขวิดเราไหมถ้าเราลงน้ำ มานี่มานี่ มานี่มา วิ่งละอ้าวไม่ลงสวยดิอย่างนี้ อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว เสร็จละถ้าอย่างนี้ก็เสร็จละ สองหมูดูโออ่ะ ต่อให้ลุมเลยทั้งนั้นนะ ว่าแต่เกาะนี้มันไม่มีนกใช่ไหม มันต้องมีดิ มันไม่มีไม่ได้ มันเป็นของคู่กันนะเกาะหมู เกาะใหญ่อะมันจะมีนกมีหมู มี ปลาปักเป้า ดำน้ำไปฟาร์มไอ้นี่ก่อนแล้วกันฟาร์ม เขาเรียกอะไรอะ metal โอเคดำน้ำฟาร์ม metal หนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอา ของที่สำคัญสำหรับผมตอนนี้นะ ก็คือแร่อันเนี้ยแล้วก็ อะไรวะ น่าจะอย่างเดียว แต่ผักนี่ก็อาจจะฟาร์มได้เพราะว่ามัน หายากเนาะ เกาะใหญ่มันจะไม่อยู่ มันจะไม่ได้เจอบ่อยอ่ะ เดี๋ยวมีปลาปักเป้าวะ มันชอบแอบเนียนในฝูงปลากับฝูงสาหร่าย มันระเบิดใส่ อุ๊ยนี่ไงเจอแล้ว หรือบวกเลย ไม่เอาอากาศก่อนอากาศ ฮัลโหล อุ๊ยแทงไม่โดน หนึ่งแทง3 ถึง 4 ทีนะถึงจะตาย สองผมเจอแร่ด้วยเมื่อกี้นี้ สามทีหนึ่ง สี่ตาย เนี่ย มีแร่อยู่นี่ ก้อนหนึ่ง ปึ๊บ อยากฟาร์มสาหร่ายด้วยนะแต่ขี้เกียจแล้วอะ เก็บกล่องก่อน โอ้เมนูเด็ด ได้เมนูใหม่มาไม่ใช่เมนูเด็ดหรอกมันเด็ดก็ไม่รู้ผมพูดไปงั้นนะ ตรงนี้ไม่มีแร่แล้ว โอเคเก็บก่อนเปลือง รอดำลึกๆก่อนค่อยเอามาใช้เนาะ มันคือเมนูอะไร เอาดูไม่ได้ โอเคโอเค ตอนนี้บ้านผมก็ฝนตกอยู่เนาะพายุฝนเลย thunderstorm เลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ เสียงฟ้าผ่าเสียงอะไรมันจะเข้าไหมผมไม่รู้นะ ไอ้ copper ผมไม่เก็บนะเต็มกล่องแล้ว copper ไว้ไปเก็บนอกรอบแล้วกัน โอ้เจอศัตรู มาดิเพื่อน หนึ่ง สอง สามโอ้เกือบระเบิด สี่เรียบร้อย เอ๊ะ ตายแล้วเอ๊ะ ปึ๊บ โอ้ของไม่ดีเลยของไม่แจ่มเลย โอ้ยมืดตื้อเลย โอ้มืดแล้ว โอเคกลับมาโดยถึงสวัสดิภาพติรูปภาพติภาพผู้ เก็บของกิน พวกเนื้อสัตว์ของกินก็ไว้ในนี้ สูตรอาหารดูนี่มันคืออะไร Cooking pot เหรออ๋อเป็นรวมเนื้อสัตว์ เป็นหม้อไฟอย่างเงี้ยเหรอ pot เป็นหม้อใช่ไหม โอเคดูดิ อ๋อเป็นปลาเห็ดแล้วก็เนื้อสเต็ก แล้วก็ไก่ ข้าวจานอาหารทุกอย่าง ไปกินทิ้งขว้างลองกินของใหม่เลยปะล่ะ มันทำอะไรบ้างนะ ปลานี้หนึ่ง แล้วก็น่องไก่หนึ่ง ฉลามมีไหม อ๋อเนื้อหมูแล้วก็เห็ดโอเค เห็ด เนื้อหมู มา กับข้าวกับข้าวกับข้าวกับ กับข้าว ต้มไปเลยใส่หม้อ ข้าวเสร็จแล้วกินโอ้ น่ากิน เราต้มในหม้อไม่ใช่เหรอวะทำไมมันออกมาเป็นกับข้าวทอด ช่างมันโอ้โห หลอดอาหาร หลอดทะลัก ทะลักทะลวงทะลวงทะลักเลย เรียบร้อยแล้วก็ถอนสมอ เดินทางต่อ สู่เกาะต่อไป เนี่ย ไอสูตรอาหารอันนี้มันซ้ำนะ นี่ไง Silver Smoothie เพราะฉะนั้นทิ้งกล้วยมันหามาจากไหนมีใครรู้มั้ง ทิ้งมาเลยขยะ ถังขยะผมย้ายไปไหนดีเนี่ย ไว้ในครัวได้ไหมมันเกะกะเปล่าวะ มันรกเลยนะเนี่ย หรือว่าตรงนี้ได้นะ จานออกก่อนนะ ไว้ได้ปะ วางได้ไหม มันทะลุปะเนี่ย เฮ้ยไม่ทะลุ วางไปก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ยแบบเวลาจะทิ้งอะไรก็ทิ้ง สวย นี่มันจะดูรกไปป่ะมันดูรกอะไม่เอา อุ๊ยอะไรวะทะลุประตูเฉย อ่ะเอาไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ก่อนไว้ก่อน เป็นไงครัวสวยไหมกลางคืนนะอย่างสวยเนี่ยผมบอกให้ นำเหนือเลยอันนี้นำเหนือเลย น่านอนมากห้องครัว เว้ย แล้วจานเอาไง วางนี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็ เก็บของก่อน เก็บไปก่อนเนาะผมจะเอาพลาสติกกับไม้ มีไหมเนี่ยพลาสติกเนี่ย แทบไม่มีเลย ตั้งได้2แผ่นเองพอจะปิดไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วค่อยปิดคลิปซะหน่อย ไม่น่าได้ละ ขาดอีก1 2 3 4หูขาดเยอะเลย งั้นก็ไว้อย่างนั้นก่อน <laughs> ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมันมีที่นั่งเนี่ยผมนั่งก่อน นี่ มีที่นั่งเตรียมไม่เอง โอเคครับสำหรับเกม Raft part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมขอโทษจริงๆเลยอะไม่ได้ถ่ายไว้ตอนสร้าง ครัวเนี่ยสร้างครัวกับขยายแพเนี่ย เสียดายมาก เนาะ แย่เลย แล้วก็ไอเสาตัวนี้มันเอาออกไม่ได้นะผมพูดติดอะไรวะ เนี่ยผมเอาออกไม่ได้ถ้าเอาออกหลังคามันโบเลย ก็เลยต้องปล่อยเนี้ยผมก็รำคาญเหมือนกันไอ้สายนะ เลยต้องปล่อยมันไว้ โอเค สำหรับเกม Raft part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยครับก็คำหยาบคายอะไรก็ตามที่ ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายรูหูของท่านผู้ชม ก็ขออภัยด้วยครับผมเพราะว่าเป็นอรรถรสเนาะในการเล่น มันต้องมีคนพูดบ้างแหละคำหยาบคายเนี่ย นะ ผมก็ไม่ได้พูดบ่อยอะไรเยอะแยะเนาะ หรือบ่อยวะ <laughs> บ่อยปะวะไม่รู้โอเค แล้วก็ช่วงนี้ผมจะอัพคลิปช้าหน่อย ไม่ได้ช้าน้อยหน่อยเพราะว่ามีธุระไปต่างจังหวัดเนาะ โอเค มีอะไรอีกอะที่ต้องแจ้ง แล้วก็คอนเทนต์เกม อื่นผมก็จะทำการลงด้วยเนาะ เท่านี้แหละโอเค เจอกันครับบ๊ายบาย